น่าเห็นไหม
อ ดูเขาถ่ายรูป
โอ้ อุ้ย
เอาน้องยังไม่พร้อมเลย
นี่ไง หล่อไหมครับ
โอ้คนนี้จะมาเช็ควิดีโอ
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
เอาไปเช็คดิเช็คดิ ผ่านไหมคะ
สวยไหมผ่านไหมคะ
ไอเฮียผ่านแล้วเหรอเมื่อกี้
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลข
ไอเฮียขอใหม่ค่ะหนูยังไม่สวย อืมอืมดูน้องดูน้องดูแล้วนะ
จับมือน้องหน่อยสิมุตะเบะ
เอาช่วยน้องหน่อยเร็วน้องอยากยืนอ่ะ โอ้ยช่วยช่วยดีๆ ช่วยดีๆ
สองสองมือสอง
ช่วยสองมือ
กอดน้องยังไงกอดน้องไว้สองมือเลย
เอากอดไว้
กอดกอด กอดน้องไว้ โอ้ยน่ารักมากเลยฮะฮะ
อยากดูรูปอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ
อ๋อนี่นี่ถ่ายวิดีโอให้อยู่นี่พาเดินไปหาเฮียดิ ไปจุ๊บเฮียหน่อย
มาเลยโอ้นะ
ไปจุ๊บจุ๊บเฮียหน่อย
จุ๊บจุ๊บไหนจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บดิจุ๊บจุ๊บเฮียดิ
ยังไง
ไปจุ๊บจุ๊บหน่อยเดี๋ยว
ไอเฮียจุ๊บน้องยังไงนะเฮียมาริโอมาริโอจุ๊บน้องยังไงโอ้หนูทำปากค่ะ
ดูทำปากจุ๊จู่แล้วนี่เร็วๆเฮียพร้อมจุ๊บจุ๊บหัวน้องด้วยเร็ว
พร้อม พร้อม
เอ้ย ๆอืม
เออ
จิ๊บจิ๊บยังไงคะ
อูน่ะ อีอ้วนนี่